พอเราเข้าไปที่มีปะทะเนี่ยจากนั้นเขาก็เริ่มวางทุ่นระเบิดเพิ่มเติมเลยเพราะเขากลัวว่าทหารไทยเนี่ยจะบุกเข้ามาตีเพื่อยึดพื้นที่ประเทศไทยคืน
อ๋ออืม
นั่นแหละนั่น ก็คือจริงๆเราต้องอธิบายตั้งแต่ตรงนั้นเลยว่าเขมรล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อ่า
แล้วจำได้ไหมพอปะทะเสร็จเนี่ยก็มีการเจรจาจนวันที่8มิถุนายน ทหารเขมรยอมถอยยอมถอนกำลังออกไปแต่ตอนนั้นไม่ให้เราใช้คำว่าถอนกำลังให้ใช้คำว่าปรับกำลัง
ปรับกำลัง ครับ
ใช่ก็ยอมถอยออกจาก150เมตรต้นแนวพญาสัตบรรณและถอย2 step ไงที่พี่บอก1ถอยออกจากแผ่นดินไทย150เมตรออกจากแนวต้นพญาสัตบรรณ step ที่2คือถอยออกจากพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนประมาณ 600-700 เมตรแล้วเขาก็กลับไปอยู่ตรงแนวศาลาตรีมุขเดิมที่ไหม้ไปแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ก็คือเข้าไปในใกล้เขตพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่ถอยอย่างเดียวคือตอนที่อยู่เนี่ยวางระเบิดวางทุ่นระเบิดด้วย
ค่ะ
อืม
พอถอยไปก็ตัวเองถอยไปก็วางสนามทุ่นระเบิดเพิ่มขึ้นมานี่เป็นเหตุผลว่าทำไมฝั่งเราถึงตรวจพบว่ามีการวางสนามทุ่นระเบิดใหม่เป็นร้อยลูก
อื
อืม
ม